ไม้บ้านไม้ตัวนึง
ไม่เอาอ่ะ
โอ้โดนอีกแล้ว
ให้ยิวพูดจีนดิ
ประเทศไปแล้ว
ยิวพูดจีนดิ
ชอบหนีมาชอบหนีมา เล่นปืนอะไรเล่นปืนอะไร
ปืนตะปู
แรงอะนะ
ปืนตะปูแล้ว
ปืนตะปูในแรงอะนะ
โอ้แล้วโคตรตึงอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ
ปืนจะดันดับมานะ
ตะปู
ว้าวตัวใครตัวมันนะบอกเลย
นี่เดี๋ยวพี่ไล่ปาดหมด
ให้จัดไป
ไม่หมา
ของจริงก็เล่นกันไง
โอ้โหสวยครับพี่ยิว
เอาวะ
อุ้ยเขาเอาว่ะตึงจัด
โอ้ยโดนหมัดต่อย ปั๊มน้ำมัน กำลังวิ่งไปฐานเรา
ไม้บ้านไม้ตัวนึง
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ยชอบหนีมาชอบหนีมาช่วยด้วย
ทำไมไม่เจอใครเลย
ปูนจริงเหรอ
รถถังเอรถถังเอ
เฮ้ยมันเฝ้า
ไหนอยู่ไหน รถถังเอรถถังเอ
รถถังนี้รถถังนี้ เอ
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะ
ชอบหนีมา
ฝั่งนั้นเขาไม่บวกนะบอกเลยเขายืนเฝ้า
เห็นแล้วผมได้เอามา
เฮ้ยพี่คนเดียวก็รอดไป
ใช่เดี๋ยวมาใช่เดี๋ยวมา
เรียกผมว่าเทพ
ใครปลาอะไร
ระวังนะ
อ๋อ เผา โอ้โห
แตกหน้าแตก
บน
โอ้โหเหยียบระเบิด
ใครตายอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
แม่ไม่มองทางว่ะ
เหยียบระเบิดเฉยเลย สวยครับพี่ยิว
บอมดักบีบอมดักบี พี่น้องมันจากไม้นี่น้อง
เอาว่ะระเบิดตกเอ
เอยัดเอเย็ดเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ด้วยน้องยัดน้อง
เฮ้ยเขาวางบีว่ะ แมวแปะไม่เห็นได้ไงแมวแปะอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ซ้าย เออ
ตัวเดียวก็ค่อยไม่
หนีมาชอบหนีมาอีกตัวนึง ในบ้านไม้บ้านไม้
วางระวัง
เช่าหนีมาเช่าหนีมา
Very good very good very good
เอาว่ะ
เดี๋ยวตันเดี๋ยวตัน
แบบว่าพอแล้วพอ
บาเร็ตเล่นยากจริงไหม
ไม่ยากหรอก
แทบใครไม่โดนเลย
ปืนแรงดีเนาะปืนแม็กเล่น
ใครมันยิงร้อยนัดเล่นวะ
โอ้ย โดนแก๊สตัวนึง
อือหือ ตรงอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ตรงไหนกรุงเทพเหรอ
อนุสาวรีย์อะมีอยู่ตรงเดียวน่ะ
รถถัง
ไหนรถถังรถถัง เอ๋
มีคนไปเอพี่มีคนไปเอเข้าหลัง
ได้อยู่
อุ้ยสามตัว
เอางี้เลยเหรอ
โอ้โห
มาแทงพี่ข้างหลัง
ข่วยเฮียหลังมา
โอ้แทงพี่ข้างหลังนี้เดี๋ยวพี่ผมให้เลย
โอ้โดนอีกแล้ว อยู่ตรงบีกันหมดเลยนะ
บีเหรอ
ปั๊มตัวหนึ่งโอ้ยเหี้ยมันเอา
ตอนนี้
มันอ้อมหลังเราไปแล้ว
มีคนจะไปทันเราอ่ะ
เป็ดแล้วเป็ดแล้ว
หอกเลย เราหอกเล่นแทงเลย
เอาว่า
โอ้โห
ก็อยู่เอนู่น
เอ้า
เพื่อนหลอกให้เราเล่นปืนพกเหรอเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
บ้านเหลืองบ้านเหลือง
ใครปาไฟ หาแล้วบ้านเลย
เอ้
เอ้
ย
ย
เรามันคนละชั้นน้องกระสุนมันคนละ
เฮ้ย
เรา
เบอร์
พี่ไม่เอาอ่ะน้อง
ไหนคือปืนตะปู
เอาเนี่ยไงปืนตะปูไง
อัปเกรดเฉย
ใช่ปืนตะปูมันอัปเกรด
ยัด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 บีเลยมั้ย
กูไม่
เอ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 เข้าแล้วผม
ปืนตะปูมันปรับสภาพ
ๆมาแล้ว
เข้าแล้ว
ได้ไง
มาเอแล้วมาเอแล้ว
อุ้ยเอสองตัว
ตายตายเอตายหนึ่ง
ใครตาย ตัว อุ้ย
บ้านเบสมัน
ในบ้าน
บ้านฐานมัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ล้มแป้ล้มแป้บ้านเนี้ย
สวย
ฟังริมนู้น
ไหนบ้านไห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 น
จบแล้ว
จบแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
จบแล้ว
ตายแล้ว
<laughs>
10 คิวเลยเหรออุ้ยเกินไป
ปืน
เฮ้ยเอาเรื่องเก
เกินไป
อุ้ย
ิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ต้องชมเถิด
อุ้ย
โอ้
ปืน
ใช่
ร้อง
ตะปูแรงเกิน10
เธอเหรอ
คิวเลยอ่ะปืนตะปูอ่ะ
ระวังรหัสโดนแบนนะเฮ้ยเฮ้ยน่า
เออมายุงมา โอ้โหเชี่ยสองตัว
แค่รักคิวนะโอ้
บนรถแท็กเตอร์สีแดง แสลงใจ
โหรถวะ
โอ้โหทั้งแมปจะเสียงปืนตะปู
อุ้ยแม่งหลบอยู่ไหนนี่
อุ้ยไม่ตาย
อ๋อ มึงเข้ามาเดี๋ยวตัว
<laughs>
นั่นแหละ
มาเล่นมาค่อยเล่น
เออ
เออ
อุ้ย
สวย
เฮ้ย
เพื่อนตาย
ของว่าเออ่ะ
ไปไหนดี
โอเค
เอก็ได้ไป
เอเอ เอนะเอครับน้อง
มีคนแยกมีคนไม่ฟังทีมครับ
ว้ายระเบิด
อุ้ยอุ้ยตายกูตายกูตาย ตก
เฮ้ยหลังบ้านเราบ้านฐานเราบ้านเบ็ดเรา
โอ้ยไหนบอกเอยังไม่เห็นใครอยู่เอเลย
เฮ้ย อะไรวะน่ะ ทำอะไรวะน่ะ
<laughs>